สวัสดีครับ วันนี้มาดูนะครับก็ ถ้าเกิดใครจอ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเม็ดๆเล็กๆเห็นไหมครับ สังเกตไหมฮะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยแสดงว่าจอเสื่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีซ่อมกันนะว่าจะทำไงให้มันใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับอย่าทิ้งนะครับเสียดายนะครับ ดูมาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูอาการนะครับ พื้นสีดำยังดีอยู่แต่พอมาตรงนี้ปุ๊บเป็นสีขาวๆขุ่นๆเป็นเม็ดๆเล็กๆๆนะครับ อันนี้ก็คือฟิล์มของจอภาพหมดอายุแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีเปลี่ยนกันนะครับดูอุปกรณ์ที่ใช้ก่อนนะครับอันนี้น้ำยาลอกจอเบอร์8333นะครับ คัตเตอร์ ขวด มีดนะครับ แค่นี้ก่อนอันดับแรกคือลอกจอผิวหน้าออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าลอกยังไงนะครับ มาดูนะครับ ขั้นแรกก็ใช้คัตเตอร์นะครับนี่ครับกรีดเลยครับ กรีดขอบก่อน อันนี้กรีดเพื่อตัด เอาฟิล์มข้างหน้าออกให้ขาดนะครับ เสร็จแล้วก็ กรีดบางส่วนครับ อันนี้คือเพื่อจะให้มันลอกง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เล็งเลยครับ ตรงไหนที่ออกง่ายๆก็กรีดออกเลย ครับแล้วค่อยๆเลาะออก ตามนี้นะครับ ใช้นี่ต่อครับ ได้แล้วก็ ค่อยๆทำระวังจอแตกนะครับ นั่นคือการลอก ทำอย่างเงี้ยจนลอก ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าลอกหมดแล้วเป็นยังไงครับ มาดูนะครับหลังจากเราลอกจอเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ มันจะเป็นเปิดเครื่องมาแล้วไฟมันจะสีขาวๆอย่างนี้นะครับถ้าเราวางฟิล์มลงไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมพื้นขาวมีตัวหนังสืออย่างนี้คือผิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องคว่ำลงไปอย่างนี้ เห็นไหมครับนั่นแสดงว่านี่คือฟิล์มตำแหน่งถูกต้องแล้วนั่นแสดงว่าตอนเราใส่ฟิล์มเข้าไปนะครับจะต้องคว่ำหน้าอย่างนี้ลงไปนะครับเห็นตัวหนังสือไหมครับ ถ้าเราออกมามันจะไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับไม่เห็นนะครับ นี่คือตำแหน่งฟิล์มที่เราต้องใช้งานนะครับถ้าไงจำตำแหน่งไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาประกอบกัน มาดูขั้นต่อไปครับ น้ำยาลอกจอนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเตรียมลอก กาวตรงนี้นะที่มันเลอะๆนี่ออกไปให้หมดนะครับที่ทำก็ไม่ยากครับก็แค่เทลงไปครับ แล้วลองถูดูครับ เห็นไหมครับออกแล้วเห็นไหม ตอนนี้ก็ลอกใช้มีคัตเตอร์นะครับ มีคัตเตอร์กรีด ครับกรีดจนหมดเลยนะครับ จนกาวออกนอกจอหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยรื้อเครื่องนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเราทาเทน้ำยางไปอย่างนี้นะครับ เราเอาคัตเตอร์กรีดเกลี่ยน้ำยาให้มันโดนกาวที่ติดอยู่นะครับ แล้วก็ลอก กรีดไปตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เรื่อยๆลอกไปนะครับ เสร็จแล้วถ้าตำแหน่ง มันดูดมันลอกกาวมาเยอะๆแล้วนะครับกระดาษทิชชู่เช็ดขึ้นนะครับ อย่าลากต่อนะครับ ถ้าลากต่อกาวก็จะติดต่อนะครับ อันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ การแกะฝานะครับ ใช้ปิ๊กเนี่ยนะครับ งัดเข้าไปเงี้ยนะครับ แกะ แกะแกะแกะไปให้ครอบนะครับ จนออกมางี้นะครับ สังเกตนะกลไกมันเป็นอย่างนี้ครับ มันถ้าเกิดเราปิ๊กยันเข้าไปเงี้ยนะครับ มันก็จะหลุดมาได้นะครับ ต้องหาทางยันเข้าไป ถ้าเกิดเป็นจอใหม่จะยากหน่อยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมางี้ก็ ระวังนะครับ แล้วเดี๋ยวคว่ำหน้ามันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดนะครับ จะคว่ำหน้าลงไปแล้วนะครับ ก็เปิดดูแล้วครับ ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาครับ เราก็จะเห็นตัวข้างในเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมรื้อตามน็อตต่างๆ เปิดฝาต่างๆที่ออกนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ดูฝุ่นเยอะ ตอนนี้ให้ดูฝุ่นก่อนนะครับเนี่ย ให้เกลี้ยงๆก่อนนะครับ ต่อไปเราก็ ถอดสายแพรออกนะครับ นี่ตรงนี้ นะครับ ระวังสายแพรขาดนะครับ ถ้าขาดงานนี้ก็จบเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยครับสายแพร ต่อไปก็ถอดน็อตฝาข้างครับ โอเค ถอดน็อตเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวต้องคว่ำหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเตรียมถอดฝานี้ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับถอดฝานี้ออกครับ ไขควงขันเข้าไป แล้วก็กดขึ้นตึ๊ก เรียบร้อย เดี๋ยวสำคัญคือตัวนี้นะครับถอดออกนะครับจำสายตำแหน่งไว้นะครับ อันนี้สีฟ้าอยู่ล่าง อันนี้สีฟ้าอยู่บนนะครับ นี่สำคัญนะครับ จำตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ สายเสร็จแล้วก็ เปิดเบาๆนะครับเฉียงๆนิดๆนะครับระวังนิดนึงครับ เห็นสายนี้ไหมครับ ต้องออกนะครับ ตรงนี้นะครับ บีบออกนะครับแกะออกมา มันก็จะได้เป็นนี้ครับเรียบร้อย ดูดฝุ่นก็ชุดนี้ก็ไม่ต้องไปแตะนะครับเดี๋ยวเราแปะที่จออย่างเดียวนะครับ ต่อไปก็ถอดน็อต3ตัว1 2 3นี้นะครับ ถอดออกมา เสร็จแล้วก็เราจะลอกพลาสติกออก นี่เป็นกาวนะครับ นี่สำคัญนะครับระวังนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆลอกก่อนนะครับอันตรายเหมือนกันครับถ้าเกิดตรงนี้ขาดไปก็พังเหมือนกันครับแกะรอบๆได้แล้วเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ค่อนข้างเสี่ยงแล้วนะครับระวังแตกนะครับ เราก็เอาเฟรมออกได้แล้วนะครับทีนี้ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนฟิล์มด้านนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนฟิล์มด้านหลังนะครับที่เหลือก็ทำแบบ routine เดิมอะกรีดกรีดกรีดแล้วลอกเปลี่ยนฟิล์มนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้เริ่มเสี่ยงแล้วนะครับระวังแตกนะครับพอเราลอกกาวเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นผ้าพิเศษสำหรับเช็ดหน้าจอนะครับไม่มีขน แล้วก็เทเข้าไป นะครับขั้นตอนนี้ก็ถูจน เงาวับครับ จนไม่มีฝุ่นจนไม่มีคราบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มติดฟิล์มกันนะครับ อันนี้คล้ายๆติดฟิล์มหน้าจอมือถือหลักการคล้ายๆกันครับ แต่นี่มันจอใหญ่กว่านั่นเองครับ สำคัญตอนนี้สำคัญมากก็คือฝุ่นนะครับ ต้องไม่มีฝุ่นเลยนะถ้ามีก็จบนะครับ ถ้ามีก็จบเลยนะครับ เริ่มติดฟิล์มกันนะครับ ฟิล์ม ไม้กรีดอันนี้สำคัญสุดนะครับเอาไว้กรีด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 อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกัน ขั้นตอนนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับก็คือถ้ามีฝุ่นนี่จบเลยครับ มาเริ่มกันครับอันดับแรก เราก็ทำความสะอาดนะครับฉีดน้ำยาเช็ดกระจก ล้างคราบยางออกครับ ค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆครับจนเอี่ยมเลยครับ สังเกตมองด้วยตานะครับ ต้องไม่มีฝุ่นอยู่นะครับ อย่างนี้มองด้วยตาฝุ่นยังเยอะอยู่นะครับ เช็ดให้เกลี้ยงก่อนนะครับ จนสะอาดก่อนนะครับ เกิดจอสะอาดแล้วก็วางฟิล์มลงไปนะครับ ลอกกาวออกนะครับ แล้วก็เริ่มตั้งไขรีดนะครับ ขั้นตอนรีดนี่ก็ไม่ต้องแรงมากนะครับเบาๆพอนะครับ แล้วก็ตาก็คอยสังเกตดูว่า มีฝุ่นอยู่ไหมนะครับ ถ้ามีฝุ่นต้องหยุดก่อนนะครับ เอาฝุ่นออกก่อน ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้สำคัญสุดเลยนะครับ ถ้ามีฝุ่นปุ๊บก็ จบเลยนะรื้อใหม่ครับ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ ไงเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งแรกเสร็จแล้วมาทำพลิกของพลิกมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับกรีด ให้เป็นร่องนะครับ ตรงนี้ระวังนะครับ ระวังแตก กรีดเป็นร่องๆเพื่อให้มันแกะจะได้แกะ ฟิล์มออกได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่ากดแรงนะครับเดี๋ยวแตกเพราะมันเป็นกระจกนะครับ พอได้เงี้ยเสร็จก็ค่อยๆลอก สักอันหนึ่ง นี่ก็ลอก นะลอกจนครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการล้างกันนะทำความฟิล์มขั้นต่อไปครับลอกฟิล์มเสร็จแล้วก็ น้ำยา ลอกกาวนะครับ เทเลยครับ เสร็จแล้วก็ล้างขูดเอากาวออก นะครับขูดก็ขูดเบาๆครับ กระดาษทิชชู่หนึ่งอันนะครับ กาวเนื่องจากมันเหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาขูดเสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ถ้าไม่ยกมันก็จะหลบ นั่นขูดเงี้ยนะครับ ค่อยๆทำนะครับ พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ยกขึ้น นะครับ แล้วก็เริ่มใหม่ ทำงี้จนกว่ามันจะสะอาดนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ งานครับลอกกาวเสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บรายละเอียดนะครับ ก็เทน้ำยาไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถู ใจเย็นๆเบาๆมือนะครับอย่ากดแรงเพราะมันเป็นกระจกนะครับ ถ้าเผลอกดแรงปั๊บแตกก็ bye bye ครับ โอเค เดี๋ยว step ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันติดฟิล์มต่อนะครับ อันนี้ก็คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมติดละตัวนะครับเตรียมตัวขั้นตอนการติดฟิล์มนะครับ ก็ routine เดิมครับ ล้างจอให้ล้างให้สะอาดละอาดนะครับ ด้วยน้ำยา ล้างคราบกาวนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ปิดไว้นะครับกันฝุ่นลง ขั้นตอนนี้สำคัญสุดเลยนะครับ ถ้าฝุ่นลงนี่ก็ มันก็จะเป็น จ้ำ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 กันจอจะเสียนะครับ ครับ เริ่มวางหัวมุมได้แล้วก็ เริ่มเลยครับ ค่อยๆกรีดนะครับ ถ้าไงช่วงนี้ก็ดู เรื่องฝุ่นนะใช้สายตาดูนะครับ ว่ามีฝุ่นไหมนะครับถ้ามีฝุ่นจับต้องหยุด แล้วดึงฝุ่นออกก่อนนะครับ ถ้าใครมือใหม่ก็ ทำพลาดหลายทีนะ ก็ทำใหม่ครับ รื้อมาก็แปะใหม่ นะครับ พอทำได้ครึ่งหนึ่งก็ เหมือนเดิมครับกันพลาดทำความสะอาด สังเกตไหมครับเนี่ยมันจะมีคราบเห็นไหมครับ บางครั้ง มันมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เสร็จแล้วก็กรีดต่อครับ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ดูชมว่าพอหลังจากที่ติดฟิล์มเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วภาพจะติดไหมนะครับ นะครับ มาดูครับ ประกอบไปเรียบร้อยแล้วนี่เปิดติดแล้วครับ ถ้าจอขึ้นอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ